คุณเคยขับรถไป เล่นมือถือไป หรือจะกินข้าว แต่งหน้า หรือแม้แต่คุยโทรศัพท์ไหม หากเคย นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังพลาด 2 วินาทีที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล 2 วินาทีที่ว่านี้คืออะไร มันก็คือเวลาที่คุณควรใช้ในการสังเกตการสิ่งต่างๆ บนท้องถนน เช่น รถคันอื่นๆ คนเดินถนน สัญญาณไฟจราจร และสิ่งกีดขวางต่างๆ แต่ถ้าหากคุณละสายตาจากถนนนานเกินกว่า 2 วินาที นั่นหมายความว่าคุณจะพลาดสิ่งที่กำลังเกิดบนถนน เพิ่มโอกาสเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุถึง 2 เท่า หลายคนอาจจะคิดว่าการแค่ 2 วินาที เป็นระยะเวลาที่แสนสั้นใช่ไหม แต่ 2 วินาทีบนถนนอาจกลายเป็นวินาทีแห่งชีวิตเลยก็ได้ เพราะด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะขับรถไปได้ไกลถึง 33 เมตร และนั่นคือระยะทางที่อาจมีรถ คน หรือสิ่งกีดขวางอยู่เต็มไปหมด และคุณอาจไปชนเข้าโดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูมันคุ้มค่ากันหรือเปล่า แค่มองโทรศัพท์แป๊บเดียว ก้มลงเก็บของ หรือทำกิจกรรมใด ๆ ก็อาจทำให้ตัวคุณเองหรือคนอื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าให้ความประมาทเพียงชั่วครู่ แล้วกลายเป็นความเสียใจไปตลอดชีวิต และจำไว้เสมอว่าขณะขับขี่ต้องมีสมาธิจดจ่อเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง คนที่คุณรัก และผู้คนบนท้องถนนครับ